วาวาคะ มาเล่นคราวนี้ไม่ใช่ทายคำถามว่าเป็นตัวไหนแล้วนะ ให้วาพูดออกมานะว่ามันคืออะไร ตัวแรก
ตา ตา
กระต่าย ตัวนี้ล่ะ
ตู
สิงโต อันนี้ล่ะลูก
อู
ปูนะ นี่ล่ะ
ซา ซา
ช้าง
อู
<laughs> นี่
มา
ม้า
ฮะ
นี่
ปะปา
ปลาปลา อันนี้ล่ะ
เดเด
เจี๊ยกเจี๊ยกเหรอ
ว้า
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
แมน
แม่นไม่ใช่เหม็น
แมน แมน
นี่เนี่ย
แมนว้า
วัว อันนี้ล่ะ
มี
หมึก อันนี้
มื
แมว อันนี้
คน
คูณ <laughs> และคูณอันนี้
มา
ไม่ใช่ม้าอะไรลา
นา
ลา อันนี้ล่ะคะ
บู
ฮิปโป อันนี้
นู
หนูโอเคชัดแจ๋วเลยอันนี้ล่ะลูก จิ๊บจิ๊บ อันนี้ยากหน่อย
นา
โคอาล่า อันนี้ลูกอ่ะ
ดะ
แกะโอเค อันนี้ล่ะลูก
เฮ ตู
โจ้ อันนี้ล่ะ
ตู
ก็กระรอกเป็นกรอกที่อันนี้ล่ะลูก
โอ เบ
แพะ เนี่ย
นา
แรด อันนี้
อู
ฮูฮูก อันนี้ล่ะ
กันอู
กวาง อันนี้
อา
พอแล้วเหรอ โอเคโอเคแค่นี้นะคะวาบ๊ายบายดิ วาวาคะ บ๊ายบาย